เปิดค่ะ ไฟเปิดอยู่ค่ะทุกคนเห็นไหม ไฟเปิดค่ะ
มันไม่ใช่
ว่าลูกเดี๋ยวพี่จะปกป้องเบสเองเหมือนเหมือนที่เธอปกป้องโอเค หลับหูหลับตาปกป้อง
สวัสดี สองพันห้าร้อย คนนะครับ
เอาไม่ลูกเอาเบสเอาเนี่ย
เบสเอาอันนั้นอันนี้ไง
มาดูคุณเบส ทำกับข้าวกันทุกคน
อะไรนะ เอออยากทำส้มตำ
พี่เกื้อหนูตำส้มตำดีกว่าไหม
นะ
ไม่เกิดแรงมัน
ได้ไหมลูกได้ไหมลูกเอาดูแม่ลูกดูแม่ลูก
ไม่แม่ใช้อันเล็กอ่ะ
เดี๋ยวเอาแม่ทำ
คุณเบสมีแรงไหมคุณเบสเหมือนไม่ค่อยมีแรงค่ะ
แรงวัวแรงควายก็ถืออย่างนั้นเลยลูก
นะดูแม่หนุ่ยกับน้องเบสนะคะใครมีแรงมากกว่ากัน
หวังนะ อ๋อ
สุดๆเอ็นดูมาก
สามเออ
พี่เกลือขัดใจแน่
บอกแล้วว่าหนูทำอันนี้ไม่เป็นให้หนูไปว่ายน้ำยังดีกว่า
ไปว่ายน้ำดีกว่า
ไปว่ายน้ำทำไม
ไปว่ายน้ำ
ไปว่ายน้ำแจกของ
เออตำส้มตำอันนี้ได้
คุยคุยข้างล่าง
แม่ตำส้มตำไหม
ใช่ค่ะเบสแค่จับตะหลิวก็ผิดแล้วค่ะ เบสต้องจับสากกับครกด้วยค่ะ
อะไรตำส้มต
เขาบอกให้เธอยืนเชียร์เฉยๆก็พอ
ำแม่
อะไร
พี่ตำเป็นไหมคะ
เอา
เป็นหลัก
อ่ะตาม
เดียวเดี๋ยวพี่ตำจะดูบอกดูบอกอะไรพี่ตำ
เฮ้ยอันนี้ไก่ผัดมะลิกา
ไก่ผัดมะลิกาใช่
ใส่อะไรก่อนพริกค่ะ
ใส่พริกกับกระเทียม
เยอะไหมคะแล้วแต่พี่แม่อันนี้เราทำให้ใครอ่ะ
อ๋อทำกินกันเองเหรอ
ทำทำให้ทีมครัวกับทีมเรือทาน
ทำให้พี่ๆกิน
ใช่
ทุกคน
กู้ภัยจ้ะทานได้หรือเปล่า
เยอะไหมคะ
เป็นการแบบทำให้
ไปเลย
พี่
ได้เลยค่ะแม่ใส่หนูตำจบแม่เยอะมาก
แล้วคนที่ต้องรับผิดชอบรสชาติคือคนตำแหน่งไหนคะ
ตำแหน่งต
โอเคตำแหน่งตำ
เอาละ
อร่อยไหมอร่อยอยู่ที่ตำแหน่งตำใช่ไหมคะ
ตำแหน่งตำเนาะ
แม่ใส่ไอ้นั่นก่อนดิ
ใช่
ใช่แล้วแหละ
ทำได้กินได้กินไม่ได้อีกเรื่องหนึ่ง
ำอะไรนะ
อะไรนะคอมเมนต์ว่าอะไร
เขาบอกว่าจะกินได้ไหมอีกเรื่อง
กินได้เพราะแม่นุ้ยเป็นคนปรุงเบสตำเฉย
นู้นน้องเขาบอกเป็นคนบอก
แม่ระวังนะ
เบสอยู่ไหนคะหนองคายค่ะทุกคน คล้ายๆกันคล้ายๆคล้ายๆกันเลย
โลมพัดตึง
หนองคายมีเพลงอะไรไหมคะจังหวัด แบบแบบขอนแก่นก็แบบสาวขอนแก่นอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อถามไทยมาเลย
หนองคายต้องเป็นเพลงอะไร อ๋อเป็นคนสกลเหรอคะ
อร่อยถึงกระเด็น
บอกแล้วว่าแม่มันเอา
อุ๊ย
พอกันเลยค่ะ
ไม่มันกระเทียมมันใหญ่ดิ
นี่ มันต้องกดก่อน รอดไหมเนี่ย
กระเด็นแล้ว เคล็ดลับความอร่อย มันจะกินได้ไหมต้องดูอีกทีค่ะ
ถ่ายไปประมาณพันลูกนะคะ
ได้ไงเตรียมจะทวงแล้วเตรียมจะทวง ไม่โดนกระเทียมเลย
โดนตะครก
โดนตะโขก
ไม่ละเอียด
ไม่ไม่ละเอียดมาก
ไม่มันยังไม่ได้มันยังไม่มันยังไม่ได้เลยอ่ะมันเป็น
ไม่แม่หั่นไม่ดีป่ะแม่หั่นอันใหญ่
เน้นตำไงแม่
แม่หั่น
ใช่ค่ะ ตำแต่ไม่โดน
อันนี้เนาะ
ใส่สักสองสามฝักก็ได้ เลิศมาก มะเขือเทศ พี่เบสปาดมะเขือเทศ
ปาดเป็นไหม
ฝานฝาน
โคกอ่ะ
สองสาม ระวังมือนะคะ ใส่เลยค่ะ
อันนี้คืออำเภออำเภอโพนพิสัย
ไม่รู้อยู่ไหนแล้ววะ อันนี้อำเภออะไรอะคะโทษที
อันนี้คืออำเภอ
ยังอยู่โพนพิสัยอยู่ใช่ไหมโอเค
ตอนนี้อยู่อำเภอโพนพิสัยค่ะทุกคน
เห็นลักษณะขวดของปลาร้าป่ะคะว่ามันมีความพิเศษ
อันนี้คือเป็นปลาร้าของตัวเองป่ะคะ
ต้มเอง
ต้มเองเหรอ
ไปจังหวัดอะไรคะจังหวัดหนองคายค่ะ
จีสุดๆแม่ แม่ คาตาแม่ ว้าย
เอา
แม่รู้หมดแล้วเนี่ย
เอา นิ้ว
ระวังนิ้ว
ก็ระวังอยู่หนูพยายามอยู่
ต้องใส่มะนาวค่ะอันนี้ฝานฝานแล้วให้น้ำใส่น้ำฝาน
แม่ใส่
บีบด้วยนะ
อันนี้คือตำอะไรอ่ะตำถั่วเหรอ
เดี๋ยวให้ใส่ไง
ทำไมถั่วมันเยอะจัง
ก็พี่เขาบอกว่าให้ใส่
ได้ไหมคะ
กินวันไหน กินวันนี้ค่ำๆค่ะ
เบสใส่ผักดองไหมคะ ใส่ผักดอง
พี่เบสไม่กินผัก
ใส่เป็นมะ
ตำให้เขาค่ะ ไม่ใช่ตำกินเองค่ะ
เอ้ย โอเคใส่ใส่เลยค่ะ ใส่ได้เลย แล้วก็ปรุง
จะได้กินไหม
อันไหนผงชูรสคะ
ลุ้นกันค่ะทุกคนมันจะได้กินไหม
ใส่หลายแซ่บหลายแม่
แล้วอันนี้ปลาร้าหนม
เดี๋ยวพี่เขาหิวน้
ใส่หลายแซ่บเท่านี้
ใส่ทั้งถ้วยเลย
ใส่หลายแซ่บหลายเท่านี้
ทั้งถ้วยเลยแทบหลาย
ดีไหม
ตีไหม
พอแล้ว
พอแล้ว
เพื่ออันนี้น้ำตาล
พอแล้วเดี๋ยวคอแห้ง
เยอะไหมคะ
อร่อยป่ะเนาะ ทำไมมันดูแห้งๆอ่ะ
ให้เบสชิมก่อนแม่นุ้ย
แล้วก็ใส่
น้ำปลาร้า
ใส่น้ำปลาร้ายังเดี๋ยวก็ไม่แห้งแล้วครับ
น้องโอ๊ตทานข้าวยังคะทานแล้วละค่ะเมื่อกี้ทานตอนไปช่วยน้ำท่วมค่ะ อยู่ที่ไหนจากว่าหนองคายค่ะอำเภอโพนพิสัยค่ะ
ไอ้ทัพพีหนึ่งก็ได้ค่ะ
ตำบลอะไรสักอย่างมองไม่เห็น ตำบลอะไรนะคะอุ้ยซูมได้แค่นี้นะคะตำบลอะไรไม่รู้
อีกนิดนึงก็ได้ค่ะ
ต้องใส่น้ำปลาด้วย
ลองชิมดูก่อนก็ได้ค่ะแล้วแต่ชอบใช่ถ้าชอบเค็มหน่อยก็เติมน้ำปลา
ป้าหนูชิมเอง
แต่ว่าปลาร้าเราก็ต้ม
สวัสดีค่ะน้องโบ๊ท
เฮ้ยหน้าตาดีอยู่นะ
เอาไม่ยังไม่ได้นางสาวไทยนะ
ไหนน้องโบ๊ทคะ
ไปถึงส้มตำ มาหนูชิมแม่ตักมา
อยู่อำเภอน่าจะอำเภอโพนพิสัยค่ะ
น่าจะมีน้ำตาลปี๊บ
ได้ยิน